อยู่เรือนจำมานานแรมปี ท้อคนดีพี่ใจจะขาด
ก็คอนเซปต์ก็ มาจากคุก คอนเซปต์มาจากเรือนจำ ซึ่งเราได้รับผลกระทบยังไงเราก็เอาตรงนั้นมาเขียน
ห่างหายจากการจับไมค์มานานเพราะคดีความส่วนตัวนะคะ กลับมาอีกครั้งของคุณพันธิวาภูมิประเทศหรือว่าคุณทอม ดันดีไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเหมือนกันค่ะ ที่ไม่ง่ายก็เพราะว่าทีมเดิมวงซูซูไม่ได้เดินหน้าต่อ แต่ตอนนี้พี่ทอมคือหนึ่งในวงดันดีค่ะ ที่กลับมาพร้อมผลงานเพลงแรกที่คุณผู้ชมได้ฟังไปตอนต้นข่าวก็คือหมายรักจากเรือนจำนะคะ กลับมาอย่างสมศักดิ์ศรีละค่ะ ยอดวิว YouTube กว่าล้านครั้งเลยโดยเพลงนี้พี่ทอมเล่าว่าแต่งจากประสบการณ์จริงช่วงอยู่ในเรือนจำเล่าถึงความรักครั้งใหม่ที่ก่อตัวนะคะ ในขณะที่กราฟชีวิตนั้นดิ่งสุดเลยค่ะ คนรอบข้างหายนะคะ แต่ยังดีที่มีคนรักคนใหม่ที่ไม่ทอดทิ้งกัน ซึ่งสำหรับพี่ทอมแล้วการกลับมาจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้งตอนนี้อายุ 64 ปีแล้วนะคุณผู้ชม ก็บอกว่าไม่ได้กดดันอะไร เพราะว่าไม่ได้คิดจะสู้กับคลื่นยุคใหม่ค่ะ แนวเพลงก็เปลี่ยนไปตามกระแสนะคะ แต่ว่ายังคงเป็นพี่ทอมที่หลายคนรู้จักค่ะ แฟนคลับรุ่นเก่ายังรัก แล้วก็แฟนคลับรุ่นใหม่ก็ยังหลงด้วย แนวเพลงก็เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเอกลักษณ์มากๆ ก็บอกเลยว่ายังไงก็จะไม่เป็นเหมือนคนอื่นค่ะ ไปฟังเสียงกันนิดนึงค่ะ
คนอายุ 35 ขึ้นไปเนี่ย คือถ้าเมื่อ 5 ปีที่แล้วเขาเพิ่ง 20 เขายังรู้จักทอม ดันดีอยู่พอ 35 เนี่ยเขายังไม่ตาย 35 จนถึงอายุ 80 ก็ยังจำทอม ดันดีได้อยู่แต่เด็กระหว่างที่ลงจาก25 ลงไปเนี่ย ไม่รู้จักทอม ดันดีแล้ว ไม่รู้จักเพิ่งมารู้จักใหม่ตอนเนี้ยว่าทอม ดันดีทำไมเขาก็ไปค้นว่าพอเปิดขึ้นปั๊บ YouTube ก็จะขึ้นใช่ไหมแต่ได้ทั้ง ดนตรีทั้งเพลงทั้งละครทั้งหนังอะไรก็ขึ้นอ๋อเล่นหนังมังกรเจ้าพระยาอ๋อเล่นหนังจอมขมังเวทอ๋อเล่นหนังเนี่ยมันก็เยอะมากมันก็กลับมาใหม่ว่าเราก็กลับมาเป็นที่ยอมรับ ของคน
ให้เป็นงานอดิเรกแทนนะคะ งานร้องเพลงแบบนี้เพราะงานหลักตอนนี้ก็คือเกษตรกรทำสวนค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บรรยากาศบ้านเกิดจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ตอนนี้ทำสวนค่ะ ปลูกเองดูแลเองมาปีกว่าแล้ว มีต้นอะไรบ้าง มีทั้งกล้วยมะนาวทุเรียนนะคะ ก็เป็นแผนการเลี้ยงชีพค่ะ แบบหันหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน บอกว่ายังไงเกษียณก็จะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดละค่ะ
เราไม่ใช่ข้าราชการ ไอ้นี่หลักการนะหนึ่งในเมื่อเราไม่ใช่ข้าราชการเนี่ยเราไม่มีบำเหน็จเราไม่มีบำนาญเราไม่มีเบี้ยเลี้ยง ถูกไหมอะ เราจะทำพืชยังไงให้เป็นสิ่งเหล่านี้ได้ เราก็ต้องปลูกกล้วยเป็นเบี้ยเลี้ยง มะนาวเป็นพืชสัปดาห์ มะพร้าวเป็นพืช รายเดือนเงินเดือนทุเรียนเป็นพืชเงินปี พอปีหนึ่งเนี่ยเราเก็บทุเรียนเนี่ยมันเงินมันเป็นก้อนใหญ่ ก็คือ ถูกหวยหนึ่งใบแหละ ถูกไหมอ่ะถ้าคุณมีต้นหนึ่งอ่ะ ทุเรียนต้นหนึ่งอ่ะปีแรกถ้าออกลูกเนี่ยคุณจะได้ต้นประมาณ20,000ถูกไหมอ่ะ100 ต้น2 ล้าน เราปลูกไว้300 ต้นก็คือ6 ล้านนี่คือปีแรกมันจะเพิ่มขึ้นทุกปีลูกมันเยอะขึ้นทุกปีโอเค เอาแค่ถั่วเฉลี่ยแล้วเอาแค่5 ล้านพอต่อปีนั่นคือหวยหนึ่งใบละ
อยู่กลางกรุงตึกสูงผาใหญ่ สิวิไล แสงไฟนีออนพรางตา หนทาง
นอกจากนี้แฟนๆ ยังจะได้ชมผลงานชิ้นล่าสุดของพี่ทอมด้วยนะคะ ท้าทายมากจริงๆ เพราะว่าได้ไปร้อง collab กับวงดูโอเมค่ะ ที่ชอบเป็นการส่วนตัวจากเพลงเมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลงเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเพลงแนวไหนรอติดตามกันเลยนะคะ ส่วนคิวงานตอนนี้พี่ทอมเผยว่าแน่นจนถึงปีหน้าแล้วค่ะ